สบายดีเด้อพี่น้อง มามากินข้าวนำกันมานี่กินต้มไข่ต้มไข่นกกระทาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บๆข้าวเที่ยงกับต้มไข่
บ่ได้ไปหาเห็ดเนาะมื้อนี้
อืมเฮ็ดจะออกอะไปจับเลยไปหา
มีคนพากมาให้กินไข่
อืมก็คือผลผักมาให้เนาะ
อยู่ทางเวียงพู้นแหละ
ขอบใจเด้อฝากไข่นกมาให้ก็ได้มันอยากติดอยู่เป็นทางกาบมันเป็นยักษ์บอกแหละ
กินแล้วละ
ฮะ
กินแล้วละ
กาบบ่อืมแซ่บคักเลยอืม
ไผที่เคยกินและหรือยังบ่เคยลองเบิ่งเปิดใจลองเบิ่งเด้อคนที่ยังบ่เคยหั้นนะข้อยยังบ่เคยกินจักเทื่อ
ฮะ
เขาพากมาแล้วข้อยกินข้อยเห็นตอนข้อยไปอยู่ไทยข้อยไปต่อบัตรข้อยเห็นเขาขายข้อยฮอดบ่ซื้อกินจักไข่เพียงข้อยบ่จักคิดว่าย้านมันบ่แซ่บหั้นนะ
ฮะไข่มันก็คือกันนะ
บัดได้ลองรสป้าคักเลยข้อยย้านมันแบบมันมีกลิ่น
อืมนี่เนาะ
คือไข่ลูกข้อยบ่กินเด้ไข่ลูก
ตัวมันแบบนี้
ดีคำหนึ่งคำหนึ่งเนาะ
หรือแบบเต็มปากนะเต็มปากเต็มคำอืมมันติดแกะยากว่ะ อืม อืมไข่นกกระทา อื้อหือ เป็นตะไคร้ล้วนๆ
เบิ่งไปทีปอกเพื่อจะได้กิน โดย ไม่
อืม มันติด อืม รอ
คำหนึ่งพอดี
อืม
คักอะไร
อืม มันแกะยาก งามงาม งาม อืม อืม อืม
จับยกขึ้นดูใช้กับหน้าเจ้าแล้วก็ปิดคลิปได้บ่เนี่ย เงี่ยงลง